แก้ปัญหานะครับ เมื่อกี้มีปัญหาคือ ไฟบนนะฮะเนี่ยไฟบนนะมันกระพริบ 14 ครั้งนะเราต้องนับนะต้องนับ 1 2 3 4 พอครบ 14อ่ะแล้วมันจะจังหวะมันจะหายไป แล้วมันก็จะนับใหม่อีก 14 ครั้ง ครับเราก็ไม่รู้จะทำไงกับชีวิต แล้วมันก็จะหมุน มันหมุนนะ มันหมุนแล้วมันก็ไม่เย็น คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ปิดแล้วเปิดใหม่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมกระพริบ 14 ครั้ง วิธีการที่แก้แล้วหายก็คือว่า ในขณะที่เปิดอยู่เงี้ยไปสับคัตเอาท์เลยนะครับ สับคัตเอาท์ปุ๊บ แล้วไฟดับพอดับปุ๊บแล้วก็แป๊บหนึ่งรอแล้วก็ลองสับคัตเอาท์ขึ้นใหม่ นะฮะมันก็กลับมานะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ก็เลยปิดสวิตช์ แล้วก็เปิดใหม่ แล้วคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานแล้วก็กลับมาเย็น นี่ก็ไม่รู้มันจะเย็นอีกกี่ครั้ง เย็นถึงเมื่อไหร่ แต่ว่านาทีเนี้ยมันปกติมา 1 ชั่วโมงละ นะครับ ใครเจอปัญหาไฟกระพริบ 14 ครั้งลองดูนะ รีบแก้กันสดๆ แล้วมันก็หายนะครับ ถ้ามีอะไรจะมาต่อ